สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Job Vlogger สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าอย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ EP ที่แล้วเราไปน้ำตกกันมาใช่ไหมครับวันนี้เรายังอยู่ที่นครนายกครับทุกคนพายเรือครับเป็นการออกกำลังกายที่ดีอีกอย่างหนึ่งครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายกครับทุกคนน้ำเลย ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ใครเตรียมเสื้อชูชีพให้กูเนี่ยไอ้เฮียมันไม่มีตัวเล็กกว่านี้เหรอมึงดูสภาพกูมึงว่าเป็นไง ไอ้เฮีย ทุกคนครับ เหนื่อยนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่คระดามือผมครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาได้บริเวณกลางอ่างเก็บน้ำแล้วครับทุกคนเป็นไงครับรอบล้อมไปด้วยป่าไม้ครับแล้วก็มีทิวเขาครับผมอยู่ด้านหลังช่างเป็นทัศนียภาพที่ สวยงามมากเลยครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันนะครับอนุรักษ์สืบต่อไปให้ลูกหลานเราได้รับชมนะครับอย่าไปทำลายป่าทุกคนมันไม่ดีผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนถ้ารวมพลังกันแล้วเราก็เรื่องไหนก็ทำได้ครับ เอาครับขากลับมึงพายนะมึงไม่พายมึงไม่รู้ไม่กูพายมาแค่นี้เหนื่อยชิบหายมึงเนี่ย ไม่พายก็ไม่ได้ถ่ายแล้วให้เห็นแค่ว่าเรามาพายเรือนิดหน่อยก็พอแล้วแล้วก็คัดแล้วก็กลับบ้านฟ้าฝนก็เหมือนจะตกกับมึงดูสภาพเนี่ยวันอื่นแดดเปรี้ยงๆแม่งก็ไม่ให้กูมาถ่ายพอฟ้าเอ้ย พอฟ้าครึ้มฟ้าฝนแล้วไม่ก็หน้าฝนแม่งก็รู้มาหน้าร้อนก็ได้ท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวถ่ายต่ออีกหน่อยเอาน้ำมาเลย ทุกคนครับก่อนที่ผมจะลงเรือครับผมได้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกว่าในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ครับทุกคนมีปลานะครับมากมายหลายชนิดเลยครับอย่างเช่นนะฮะปลาชะโด ปลาช่อนและที่สำคัญครับทุกคนปลาบึกครับปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับทุกคนถ้าผมโชคดีเราอาจจะได้เห็นปลาบึกพุ่งโผนโจรทะยานครับทุกคนแต่ไม่รับปากนะครับทุกคนเพราะมันเป็นภาพที่หายากมากครับ พอยังอ่ะ
คอนเทนต์ยังอ่ะธรรมชาติที่สวยงามอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยกูพูดไปแล้วไม่ให้กูพูดอีกเอามาทำเลย ทุกคนครับผมต้องบอกว่าเป็นการใช้เวลาว่างในวันหยุดที่ทำให้ผมเนี่ยอิ่มเอิบใจมากครับทุกคนครับออกมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ครับมันช่างสดชื่นมันช่างสดชื่นครับทุกคนบอกจากใจเลยครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองมานะครับ เอาแล้วไงไอ้เหี้ยเข้าป่าเข้าดงไอ้ตัด พูดก็ต้องพูดไอ้เหี้ยพายก็ต้องพาย ทุกคนครับท่านเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีมากสำหรับผมเลยครับทุกคนครับ เอาเข้าไปไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
บอกว่าก็ดีแล้ว
เอ้ย เอาไงเนี่ยฝนจะตกเนี่ย
เออกลับเลย
ไอ้ก่อนถ่ายมึงได้เช็คอากาศปะวะ มึงดูสภาพทีมงานกูอ่ะให้คนดูดูเนี่ยอ่ะดู
ได้ไหมได้คอนเทนต์ไหม
ไอ้ได้มันได้อยู่แล้วแต่กูแค่มึงไม่ดูอากาศ
ไปสิมึงไปสิ
งั้นเดี๋ยวติดแม่งเลยฝนจะตกแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ดีนะ
กล้องพังอีก
ดีนะบอกไม่มีฝนนะ
เอาแล้วพระเงี้ยขี้ออกอ่ะ
ดีไม่ออกหรอกแต่ว่าบอกว่าไม่มีอากาศดีบอกว่า
เอาไอ้เชี่ยเอ้ยกูระเบื่อ
3 2 1 action
ทุกคนครับอย่าลืมนะครับว่ามาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดมึงจะพูดดังทำไมมึงเข้ากล้อง
ลงกูจะออกเนี่ย
มึงจะพูดเบาๆดิมันถ่ายอยู่เนี่ยเอาไว้
3 2 1 action
ทุกคนครับอย่างที่ผมเคยพูดเป็นประจำนะครับการมาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติครับสิ่ง กับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทุกคนครับบรรยากาศดีมากเลยครับทุกผู้ชม โอ้ยเฮียเอาแล้วกูออกไงเนี่ยแม่งเอ้ยแทนที่มันจะหาเรือใหญ่กว่านี้หน่อยนะแล้วก็อ่ะมึงกล้องนะอ่ะมึงถ่ายคนนึงคนนึงก็พายแล้วกูก็นั่งพูดก็ได้ไอ้สัตว์แล้วดูมึงหันไปดูทีมงานกูดิ ไปฉิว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 ไม่รอเลยสัตว์กูต้องมาโก้นะเฮ้ย คนดูกูเยอะเลย เอาไม่ออก เอาค้างเนี่ยไอ้เหี้ย